นี่นะครับ ลำโพง ลำโพงรถยนต์นะครับ อันนี้ผมก็ทำเองนะครับ ทำเปิดเล่นฟังอยู่บ้านครับ นี่ที่เป็นเสียงกลางดอกรถยนต์ ครับ กำลังปูไปทำสี ดูด้านรอบด้านครับ ด้านแผง นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่ามันจะดีขนาดไหนครับ ดอกลำโพงรถยนต์ นี่ แล้วก็ มีเบส สองตู้นะครับผม ตัวนี้ดอกสิบแปดตัวนี้แล้วก็ทำใหม่ ตัวนี้จะเป็น ดอกสิบห้าครับผมเพิ่งทำเสร็จ ทำเล่นๆว่าลองดูมันจะ ดีขนาดไหนเนี่ยกับเครื่อง ปรุงของมันนะครับผม นี่มีแค่นี้ครับผมมีมิก แล้วก็ มีคอร์สสองทางหนึ่งตัวแล้วก็ power amp หนึ่งตัวนะครับผม นี่ครับที่ ที่ทำ มันนี่มีเครื่องปรุงเยอะ เพิ่งหัดทำครับผม นะครับผม เดี๋ยวสักครู่ทำผมขัดเสร็จผมก็จะ ผมก็จะ เปิดให้ฟังดูนะครับผมว่ามันจะ ดีขนาดไหนครับผม โอเค โอเค